อ่าก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุกดาหารอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมามุกดาหารเฮ้ยรอบที่สองก็แหละมาบ่ทันพี่น้องเออมาไม่ทันเออเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง มาทันตอนที่เขาเกี่ยวแล้วเออก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเออนาแปลงนี้นี่ไออยู่ที่มุกดาหารนั่นแหละพี่น้องไอที่ผมหว่านไอวันที่สิบสามมิถุนายนนั่นแหละพี่น้องอืมสิบสามมิถุนาเออวันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่สิบแปดหรือสิบเก้ามิถุนเอ้ยพฤศจิกาเนาะอืมก็เขาเกี่ยวแล้วพอดีพี่น้องมาฮอด ผมก็ฟ้าวมาว่าซั่นมาฮอดแล้วเขาเกี่ยวแล้วพอดี ก็นี่แหละพี่น้องไร่ละพันพี่น้องเอ้ยเออไร่ละพันเออคือคือว่าเนาะคือ ต้นทุน <coughs> ต้นทุนการเฮ็ดนาอ่าอยู่ที่บุรีรัมย์นี่มันมันแพงพี่น้องมันแพงกว่า มันแพงกว่าจังหวัดอื่นเออไม่ว่าจะเป็นค่าแรงเออค่าแรง ค่าจ้างอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องแพงหมดเออใช้คนเกี่ยวก็วันละห้าร้อยพี่น้องเออใช้รถเกี่ยวก็ไร่ละพันเออล้มนี่พันสองเออเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นค่านิยมไปแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาสิไปต่อ หรือว่าเราจะไปบอกว่าเอ่อไร่ละหกร้อยเจ็ดร้อยมันก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันพื้นที่เออมันอยู่ที่พื้นที่เนาะเออมันเขาเฮ็ดมาแบบนี้แล้วนะเฮาก็เฮ็ดแนวใดน่ะก็ต้องทำใจยอมรับมันไปเออ <coughs> นาแปลงนี้นี่ อยู่ที่มุกดาหารนี่พี่น้องไอ้ <coughs> เนื้อที่ทั้งหมดมันสี่ไร่พี่น้องสี่ไร่ เออ ไอ้ผมสิไล่ต้นทุนให้พี่น้องฟัง คือ ผมลงทุนไปนี่ เฉลี่ยแล้วประมาณหมื่นหนึ่งพี่น้อง ประมาณหมื่นหนึ่งเออ ค่าเกี่ยวก็สี่ไร่ก็สี่พันแล้วแม่นบ่สี่ไร่ก็สี่พันแล้วเออค่าไถอีกล่ะ ค่าไถก็ไถไร่ละสามร้อยปั่นอีกสี่ร้อยรวมเป็นเจ็ดร้อยเออเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดสองพันแปดสองพันแปดบวกอีกสี่พันก็สี่ห้าหกหกพันแปดแล้ว เฉพาะค่าไถกับค่าเกี่ยวนะหกพันแปดแล้ว บวกค่าปุ๋ยอีก ปุ๋ยก็กระสอบละพันสองกระสอบเออสองกระสอบก็หกพันแปดเจ็ดพันแปดแปดพันแปดพี่น้องแปดพันแปดแล้วเออเฉพาะค่าปุ๋ยค่าไถค่าเกี่ยวนี่คือแปดพันแปดนะเออแล้วก็ค่าขนอีก ค่าขนข้าวเมื่อเช้าเนี่ยเขาเอาผมสี่ร้อยอืมจากแปดพันแปดก็เป็นแปดพันแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเก้าพันสองพี่น้องเป็นเก้าพันสองแล้วนะเออพอเก้าพันสองปุ๊บ ก็ผมซื้อไอ้กระสอบอีกเออซื้อกระสอบแปดสิบกระสอบเออเป็นราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเออจากเก้าพันสองก็เป็นเก้าพันหกเออเก้าพันหกเออเหลืออีกสี่ร้อยก็เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าตัดหญ้าเออเพราะฉะนั้นน่ะ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ ประมาณหมื่นหนึ่งพี่น้อง เออ ประมาณหมื่นหนึ่ง เออ ไอไอสี่ไร่นี่นะ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือสิขาดกำไร เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิสรุป สรุปอีกทีนึงว่ามันมันได้เยอะได้น้อยสักแค่ไหน เออ มันได้น้อยได้หลายสักแค่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิสรุปว่ามันได้จักกระสอบ เออสำหรับไอ้ข้าวที่ผมทำที่มุกดาหารเนี่ยนาสี่ไร่เนี่ย มันจะได้กี่กระสอบ เออแต่เฉลี่ยถ้าบอกว่ากินเนี่ยคงสิกินบ่หมดดอกพี่น้องกินไม่หมดหรอก เออกินก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากระสอบอยู่ประมาณนั้น เออเดือนละสองกระสอบ ถ้าสมมุติว่าได้ได้หกสิบกระสอบ ได้หกสิบกระสอบก็เราก็เอาไว้กินสักสามสิบเอออีกสามสิบกระสอบก็เอาไปขายเออแล้วก็เอาเงินหมื่นกลับคืนมาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเออแต่เบื้องต้นนี่ สรุปให้พี่น้องฟังก็คือ นาสี่ไร่เนี่ย ผมลงทุนไปหมื่นหนึ่งพี่น้องลงทุนไปหนึ่งหมื่นบาทเออเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่คิดว่าสิเฮ็ดนาขายข้าวแล้วให้มันได้กำไรนี่ อันนี้พูดถึงมุกดาหารนะ คือสิเป็นไปได้ยากพี่น้องเออเพราะว่าต้นทุนมันแพงต้นทุนมันสูงเออด้วยไอ้ค่านิยมเนาะค่านิยมมันอยู่แถวมุกดาหารมันก็มันบ่คือจังหวัดอื่นแหมมัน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 แนวใดล่ะคือมันมันแข่งกันขึ้นราคาแหมเออแข่งกันขึ้นราคาต้นทุนน่ะมันก็เลยแบบ โอ้ยต้องทำใจพี่น้องต้องทำใจเออก็เฮ็ดทำยังไงได้เนาะเออเราเราไม่มีไอ้เราไม่มีเครื่องจักรเราไม่มีเครื่องมือ เพราะฉะนั้นก็จ้างเขาก็คือว่ามันก็แพงเป็นธรรมดา เออก็โอ้ยมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเออว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเกี่ยวแนวใดมันเขามันเป็นแนวใดนี่ เออก็บ่ทันพี่น้องไม่ทันไม่ได้ดู เออผมก็มาฮอดผมก็ได้ถ่ายคลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่งแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เออบ่ทันพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสรุปเอ่อคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะสรุปให้พี่น้องดูว่า มันสิได้จักกระสอบเออสำหรับข้าวกขหกสี่ไร่เนี่ย ลงทุนไปหนึ่งหมื่นบาทเออมันสิได้จักกระสอบเออเดี๋ยวถาติดตามพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า